มีทางบ้านถามมาว่าเราก็อยู่ของเราดีๆทำไมเหมือนเราสร้างศัตรูโดยไม่รู้ตัวไม่รู้ว่าไปทำอะไรให้เขาเราควรทำอย่างไรดีคะขอคำแนะนำด้วยค่ะคุณโยมมีสองอย่างนะ เราอยู่ดีๆก็เหมือนกับว่ามีศัตรูเกิดขึ้นเพราะว่าหนึ่งเราอาจจะว่าเราดี เขารู้สึกว่าหมั่นไส้อืม รู้สึก เราเกินหน้าเกินตาเขาเขาเลยหมั่นไส้เราเฉยๆเราไม่ได้ผิดอะไรเลยนี่อันหนึ่งแล้วก็บางทีการกระทำของเราเองเนี่ยอาจจะไปขัดผลประโยชน์ใครโดยที่เราไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้งั้นวิธีการแก้เนี่ยก็มีอยู่สองอย่างก็คือว่าหนึ่งให้เป็นคนมีน้ำใจอะไรที่เราพอจะช่วยคนอื่นเขาได้ไม่ว่าจะเป็นคำแนะนำหรือการช่วยเหลือเกื้อกูลด้วยฝีไม้ลายมือของเราการทำงานของเราเนี่ยหรือว่าอะไรเล็กๆน้อยๆที่เราช่วยได้ช่วยไปเถอะให้เขารู้สึกว่าการที่เราเองคงอยู่การมีอยู่ของเราเนี่ยมันมีประโยชน์กับเขาแล้วอันที่สองคือว่าให้ระมัดระวัง อย่าไปข่มใครนะ ให้พยายามอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วให้เกียรติทุกคนเสมอจะทำให้อาการหมั่นไส้เราเนี่ยลดน้อยถอยลงไปอย่าดูเบาตรงนี้นะหลวงวิจิตรวาทการเคยบอกไว้ว่าอันที่จริงคนเขาอยากให้เราดี แต่ถ้าเด่นขึ้นทุกทีเขาหมั่นไส้ จงทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัย ไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกิน เจริญพร
อา